เอ้ย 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 <laughs> น้องเล่นเองเลย น้องถือเองเลยลูกอะโอเคนะครับผม สวัสดียามเช้านะครับ สวัสดีตอนเช้าครับ พี่ๆทุกคน สวัสดีครับเช้าอย่างนี้ก็พาเจ้าเด็กมาเดินเล่นนะครับ เพิ่งตื่นเลยของดิวก็ประมาณเวลาประมาณหกโมงเช้านะครับผม ตื่นทุกวันหกโมงเช้าหกโมงครึ่งเงี้ยตื่นละ น้องๆของพี่ๆที่บ้านเป็นไงบ้างครับตื่นกันกี่โมงบ้าง บางคนว่าเห็นบางคนแบบว่าเคยคุยเคยเม้นต์มาบอกนะครับผมแบบตื่นแบบตีสี่ตีสามตีสี่ตื่นมาเล่นคนเดียว <laughs> สยองเลยฮะหลับหลับอยู่เงี้ยตื่นมาเล่นตีสี่เงี้ย <laughs> แล้วเราก็ต้องตื่นมาเป็นเพื่อนเช้าเช้าบรรยากาศเช้าเช้าอย่างนี้ก็พาออกมาเดินเล่นนะครับ มาสูดอากาศบริสุทธิ์ใช่ไหมน้อง ใช่ไหมฮะ เป็นเด็กนี่ก็ตื่นเช้าจังเลยนะตื่นเช้ามากเลยนะตื่นเช้าสุดๆเลยนะ นี่ฮะเช้าๆก็จะมาพามาเดิน ดูบรรยากาศรอบๆ เดินดูนั่นดูนี่ ดูนกดูไม้ใช่ไหมครับได้ยินเสียงนกไหมครับเห็นนะ เสียงนกเดินเล่นดูนู่นดูนี่ นะเช้าๆ มาสูดออกซิเจนหน่อยนะฮะ ก่อนจะไปทำงานครับผมมาบเข้าให้ อามาบเข้าให้ มาบเข้าให้ มาบเข้าให้ ดีโอสวัสดีครับนี่ฮะมาอยู่ออฟฟิศเจ้าเก่าเจ้าเดิมเพิ่มเติมคือถ่ายอยู่ออฟฟิศโอ้โหกระพริบแรงมากไฟตรงนี้กระพริบแรงมาก วันนี้ถ่ายออฟฟิศนะจ๊ะ
สวัสดีครับครับ
สวัสดีครับหมูยอหมูยอทำไอ้นี่เป็นมะน้ำน้ำจิ้มซอยจุ๊
น้ำจิ้มซอยจุอุ้ยจริงๆก็มันก็รสมืออะแต่ไม่รู้จะคนคนอื่นจะอร่อยไหม
เหรอ ใช่ทำได้ปะแบบรู้รู้ขั้นตอนอยู่ปะ
รู้พี่
ทำมะไปทำปะ
อุ้ยแต่กลัวมันไม่อร่อยอ่ะ
เฮ้ยอร่อยอยู่แล้ว
จริงเหรอ
เออแต่กูจะทำเป็นซอยจุสองแบบซอยจุดิบกับซอยจุสุกกูกูเตรียมกระทะมาเลย
จริงหรือเปล่าเนี่ย อ่ะแบบ คั่วไหมหรือสุกเลยแบบจีจี
โอ้เดี๋ยวกูเอากระทะแบบว่าชาบูมาเลยตั้งให้ใครอยากจะจิ้มเจอจุ่มแดกแม่งเลยสวัสดีฮะสวัสดี
อ่า จุ่มเลย
อุ้ย
ฮะอุ้ยอุ้ยอยากจะบอกทุกคนนะครับผมเสื้อครบรอบแปดปีอุ้ยลืมบอก
อุ้ย อุ้ยไม่ได้ขายที่เพจ ohana Shop
เราก็ใส่มา ใช่วันที่ยี่สิบเก้านี้ก็คือจะลงขายแล้วที่เพจคิวบอย
ขายที่ เพจคิวบอยนะคะทุกคนมาซื้อที่โอฮาน่าช็อป
เฮ้ยให้ดูลายเสื้อนี่ครับเป็นครบรอบแปดปีนะให้ดูว่าเป็นลายแบบอันนี้พี่โป่งใสอ่าในนี้ก็แต่ละคนเลยครบเลยครับผม
ยอก็จะสั่งนะ
มันก็มีพี่บิเกิลเป็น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 ของอ่าคิวบอยครับผมนี่ครบรอบแปดปีครับผม Infinity เป็นรูปพวงกุญแจมือผมกุญแจมือที่เป็นมามาจากเลขแปดอ่า
จริงๆแล้วมีตรงนี้ด้วยนะ
นี่ไง นี่แล้วมีอันนี้ด้วย นี่ปักอาร์มเป็นลายอาร์บิเกิลโคตรเท่เดี๋ยววันที่ สิบเก้า นะครับผมเริ่มเปิดขายของคิวบอยนะของเพจคิวบอยนะฮะก็ไปติดตามกันได้นะจ๊ะ มีเสื้อแล้วก็มีอันนี้ด้วยบ็อกเซอร์บ็อกเซอร์มีสองแบบนะจ๊ะมีดำกับส้มคนน่ารักเสื้อก็มีสองลายนะจ๊ะมีลายนี้แล้วก็ลายที่น้องปอใส่คือคือลายเนี่ย ใช่จะเป็นหน้าพวกพี่เอง นี่น่ารัก
สวย อยากได้เองนะเนี่ย
ใช่ข้างหลังโอ้ข้างหลังเหมือนกันข้างหลังเป็นอย่างนี้เหมือนกันฮะมาถึงก็โฆษณากันเลยเงียบจัด
ข้างหลัง วันนี้คนลาเยอะดิ
หรอมีใครมั่งอะ
พี่แต้มไปหนองคายอะไปเรื่องคุณแม่
อ๋อพี่แต้มไปหายายปะยายป่วย
ใช่ คุณแม่ค่ะคุณแม่
อ๋อคุณแม่ป่วยครับ
แล้วก็พี่อาร์มป่วยเหมือนกัน
พี่อาร์มป่วยเรื่องเดาไหลไม่หยุด
บอกแล้วว่าให้ไปหาหมอไม่พี่สบอนหูอักเสบเมื่อเช้า
ไม่แล้วก็ลาละ
ลาไปแหละ
อ๋อ
ไปตรวจหู
พี่สบอลหูอักเสบ
ใช่
อุ้ยแสดงว่าเมื่อวานฟังเสียงดังมากเพราะว่าแกไปคอนเสิร์ตไททศ
ไม่รู้นะว่าแกเป็นมาก่อนหน้านี้หรือเปล่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ของจริง
โอ้น่าจะมีครบรอบแปดปีไหมนะหรือว่าจะก่อนหรือยังไง <laughs> ใช่อันนี้ยี่สิบเก้านี่ก็จะครบแปดปีแล้วนะใช่ไหม
ปิดตำนานเหรอ ไม่ใช
หรือ่ว่าจะตายกันก่อนหรือว่าจะจบohanaกันแค่เจ็ดปีครึ่งหรือ
หรือว่ายังไง
<laughs> หรือยังไงดีโอเคแต่ว่าวันนี้ก็นั่นแหละฮะก็เท่าที่มีถ่ายเท่าที่มีพี่ว่าจะถ่าย
วันนี้ทำอะไรครับเนี่ย
แต่พี่ทำอ่าเป็นเขาเรียกว่าเอาใจเด็กอีสานเป็นซอยจุสองแบบอ่าซอยจุดิบกับซอยจุสุก
ยังไงคะ เนี่ยหาเรื่องให้หูดับ
<laughs> ไม่ได้มีสุกนะมีสุก
เฮ้ยเราเคยกินไปแล้วนี่อ๋ออันนั้นกินก้อยเหรอ
ก้อยก้อยนั้นก้อยคนละแบบกันไม่เหมือนกันใช่ไม่เหมือนกันเลยใช่อันนี้ก็เป็นแบบว่าทำง่ายๆนะฮะผมเดี๋ยวให้น้องดีมหรือว่าให้ไอ้พวกเด็กอีสานออฟฟิศเราช่วยทำมันง่ายง่ายมากทำน้ำจิ้มเสร็จก็คือเสร็จเลยที่เหลือก็แค่หั่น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 แล้วก็เดี๋ยวพี่เตรียมกระทะอันนี้มาเตรียมกระทะชาบูมาแล้วก็เอาไว้ให้แบบว่าให้คนที่ไม่กินดิบเอาไว้แบบทำเป็นแบบ
อ๋อมันไม่เหมือนกันเหรอ นะ อืม
จุ่มๆแล้วก็กิน
เอ้าก็ทำก็ก็ทำจุสุกให้ได้ไม่ใช่เหรอจุมันต้องสุกได้ไหม
ได้ จุสุกได้
เออ
ใช่สุก
มันก็คือลาบปะ
ไม่ใช่มันก็คือเนื้อชิ้นเนื้อเป็นชิ้นจิ้มน้ำจิ้มแค่นั้นเอง
อ๋อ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 นึกออกแล้วนึกออกแล้วที่พี่อีทเคยทำให้เรากิน
เออนั่นแหละเออทำน้ำจิ้มขมให้กินนะจ๊ะวันนี้ก็
อ๋อ รอเลยครับผม
ครับวันนี้เป็นขออะไรเป็นง่ายๆนะจ๊ะเป็นง่ายๆสบายๆ
สบายสบาย
ไม่มีคน <laughs> คนไม่อยู่กันเยอะ
คนน้อยมาก
ไหนไม่เป็นไรก็ค่อยว่ากันโอเคฮะเท่านี้เดี๋ยวรอพวกรอพวกที่เหลือมาก่อนนะจ๊ะ อยากจะบอกว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แห่งการขายเสื้อเลยนะหลากหลายยี่ห้อมาก
ของพี่เหรอ
ใช่เป็นของพี่ด้วยแล้วก็ของohanaด้วยเสื้อพี่ตั้งแต่สองปีที่แล้วอะมันก็แบบเก็บเก็บไว้ตั้งแต่อีสานเขียวปีปีนู้นอ่ะ
สองปี
เออนานมากแล้วอะตอนนั้นคือเก็บเอาไว้แล้วก็แบบว่าพอพอขายได้ ไปสักแป๊บหนึ่งได้ทุนคืนแล้วพี่ก็พี่ก็เก็บลืมเลย
ลืมไปเลย
ใช่ไม่รู้เลยว่ายังมีอยู่มาแล้วประมาณสองสามวันที่แล้วพี่ไนท์ไปไปบ้านก็ไปรื้อเจอ สองกระสอบแล้วก็
อ๋อ อ๋อ
พี่ไนท์ก็บอกเสียดายก็เลยเอามา
ปล่อยขาย
ใช่เอามาขายเป็นแบบว่าขายแบบราคาทุนอ่ะ
อืมกำไรไม่เอาเลย
ใช่ไม่ไม่เอาเลยแบบว่า
แค่แบบ
แล้ววันนี้พี่แต้มไม่อยู่นี่ใครเป็นผู้ช่วยเชฟเนี่ยพี่
ผู้ช่วยเชฟเหรอตอนนี้กำลังดิวหมูยออยู่
อ่า
อ่ะถ้า
นี่ยอมทำเป็นเหรอ
หมูยอพอเป็น แล้วก็มีถ้าอีกคนหนึ่งเซียนๆก็ไอดีมไอดีมลาไปไหนวะ
เดี๋ยววันนี้ได้อยู่
อ๋อ มา
มาอยู่ใช่ไหม
น่าจะมาพี่
งั้นเหลือแล้วก็ไอดีมอีกคนหนึ่ง
ไอ้ซอยจุก็แค่ซอยเนื้อซอยเนื้อใช่ไหมพี่ซื้อของมาซอยจบเลย
อืมใช่ อืม
แต่น้ำจิ้มนี่แหละนะ
อืม
ใช่ยากน้ำจิ้มยากน้ำจิ้มที่สุด สัปดาห์นี้คนป่วยเยอะดูแลสุขภาพกันด้วยใช่พวกมึงเนี่ยจะไปกันอีกไหมเนี่ยถ้ารู้ตัวว่าป่วยใส่แมสนะเว้ยติดกันหมดกูยังติดเลยกูเข้าไปแป๊บเดียว
ใช่พี่ว่าผมอะไปแป๊บเดียว
ติด
นอนเลยกลับมาปุ๊บเรียบร้อยเลย
พี่ก็เหมือนกัน
วันเดียวกับพี่เลยอะ
พี่ก็เหมือนกันน่าจะตั้งแต่วันที่จดคลิป ตันทันซูกันอะวันนั้นแหละ
พี่ดิวอยู่แค่ไม่กี่ชั่วโมงเอง
แป๊บเดียวเองนะด้วยความที่ห้องมันปิดทึบมันนะอืม
เชื้อมันติดคนไว
งงเลย
เฮ้ยนี่ไงดีมาแล้ว
เห็นทันรู้มีคอมเมนต์นะเป็นหมอ
งานยุ่งไหมอยากให้แบบที่ทำซอยจุกินกินไหมไม่ยุ่งหรอกแต่ทำน้ำจิ้มกินกันพี่ทำให้น้ำจิ้มไม่เป็นอย่างเดียวเลย
จิ้มนี่ตัววัดเลย
เออตัววัดความอร่อยเลย
แซ่บเลยล่ะ
แบบว่าโคตรเพิ่งตื่นเพิ่งตื่น <laughs> ดีมโคตรเพิ่งตื่นอ่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับพวกมึงรักohanaกันมากเลยนะไอ้ทั้งเสื้อทั้งกางเกงนี่ก็ใส่เสื้อมา
ไอ้นั่นไม่รัก อ้าวผมยังไม่อาบน้ำ
ไปก็ไป
จบแล้ว มีมีไอ้ให้ผมสักตัวไหม
พวกกูยังยัง กูยังอยากได้เลยแล้วเขาให้มาแค่ตัวเดียวเนี่ยมันมีอีกลายนึงไอ้ปอใส่มากูอันนั้นก็สวยเป็นเขียนว่าohanaก็มีรูปแบบการ์ตูนการ์ตูนพวกกู แล้วก็มีกล่อง box set เหมือนเจ็ดตอนเจ็ดปีอ่ะ
เห็นแต่บ็อกเซอร์
กูอยากได้มากเลย
ไอ้ดิวไอ้มั่ว
เหงาจัดเลยวันเนี้ย
ไอ้ดิวมึงเกินไปนะไอ้สัตว์แก้วหูแตกอะไร
ชอบบวกข่าวคนอื่น
เออไอ้ดิวแม่งใส่ไฟอยู่แล้วไอ้เหี้ย
อ๋อ เขาลือกันให้แซ่ด
ไหนว่าแซด
ไหนแซดน้องแม่งบอกแค่ไอ้
เนี่ยข้างนอกอ่ะ มุกมุกกิ๊กกัน
หูอักเสบ
ดับเบิลยู
ฮะ
หูอักเสบ
เออนั่นแหละ
กูตกใจอยู่อ่ะเฮ้ยแก้หูแตก
อะไรหูเสียแล้วมึงเอออะไรเออนั่นแหละคืออะไรแก้วหูแตกเลย
ไม่ข้าง ข้างนอกเขาลือกันให้แซ่ดว่าแก้หูแตกแก้หูแตก
ไม่ใช่เขาบอกแค่แอลคนเดียว
ใช่แล้วพี่แล้วพี่สาวพิมพ์มาแอลพี่ลานะหูอักเสบพี่ไปโรงพยาบาลก่อนก็เลยว่าอัปเดตนะครับไม่เป็นไรมากนะ
อ่า
เออแล้วไอ้ดิว
อ๋อ ทักก่อนเลย
พี่ดิวบอก
เฮ้ยเป็นไรสปอนแก้หูแตก
โคตรนี่อ่ะ
บอกเราเก้าสิบละ
โคตรใส่ความอ่ะ
เออ
คือข่าวจากมึงคือจะเพิ่มอีก
เพิ่มอีกเลเวลหนึ่งเลย
สองสามร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ
ใช่แต่ว่าแบบว่าพอพอใส่ผ้าหัวขาวไปปุ๊บทุกคนแบบโคตรสนใจอ่ะ
รู้ยังว่า
ไอ้เหี้ย
อันนี้ข้างในคือการที่ปกป้องกินข้าวถ้าไปข้างนอกคือไอ้ป้องแม่งแดกข้าวโคตรเยอะเลยแม่งกินหมดไม่แบ่งกันเลย
เออ ใช่ป่ะ
โอ้โห
อ่าเป็นอย่างนั้น
อย่างนั้นน่ะ
น่ากลัวมาก
ใส่สีตีไข่บอกเราเก้าสิบเคคราวนี้ฮะผมเดี๋ยวรอพี่อู๊ดบิ๊กมาแล้วก็เริ่มถ่ายกันไปเฮ้ยมีใครให้มา
แฟนคลับ เอ โอ ส่งมา
อุ้ยขอบคุณครับ
ส่งมาให้สาวๆในออฟฟิศ
อ๋อ
สาวๆผมยาว
<laughs> เฮ้ยพี่อู๊ดใส่เสื้อคนเท่
ฮะ
ใส่เสื้อคนเท่
ตอนนี้นะเห็นไอเดฟมันกัดแย่งกับไอ้มิมมั้ง
อ๋อผ้าคีริ้วเหรอเนี่ย
พี่ก็เลยดึงมาใส่หน่อยรีบ
ทำไมตาตา
ใช่
เดี๋ยวพี่มีของฝากมาให้ดิวด้วย
รุ่นรุ่นขาวดำเฮ้ยอุ้ย
อันนี้เป็นแวน
โอ้ยโอ้ย
จากแคนาดา แต่ว่า limited นะไม่มีขายด้วย
อุ้ยกราบเท้าพี่อู๊ดงาม
หัวกูดูดินี่ลองเปิดดูลองเปิดลองเปิดลองเปิดดูพี่เห็นมันละ
ๆโอ้ยอย่างสวย
มันไซส์ดิวไงพี่ใส่ไม่ได้ก็เลยแบบเออเอาไปให้ดิวดีกว่า
อุ้ย เหรอเฮ้ยขายต่อห้าพันเนาะ
เฮ้ยเดี๋ยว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 
ไอ้บิ๊กมายังบิ๊ก
ยังไม่มาเลย
วันนี้เรามีกันอยู่ห้าคนเองนะพี่
จริงเหรอ
จริง
ไอ้ใครอ่ะ
พี่พี่ซาอาร์มป่วยไง
<coughs> รู้ไหมพี่อ่ะเกือบตายเมื่อวานไม่สบาย
โอ้ยจะป่วยแล้วเหรอ
ไปเยี่ยมคุณตาที่อุทัยมา
อืม
ไข้ขึ้นในโรงพยาบาล แบบขึ้นเลยอ่ะ
ถ้าหายแล้วเหรอ
แล้วก็ ลองฝืนกลับมาบ้านดูขับรถแบบ
อืมอืมโอ้ยอันตรายพี่
ฝืนกลับมานอน ตอนเช้าตื่นมาก็อัดยามา เสียงยังไม่ดีขึ้นเลยเห็นไหม
โอ้โหนี่ก็ป่วย
ใช่น่าจะติดจากในออฟฟิศ
ใช่ไข้หวัด
ใช่ไหม
ใช่ไข้หวัดพวกเราเนี่ยแหละ ถ่ายคลิปเสร็จแล้วครับวันป่วยๆของคนป่วยๆนะฮะสวัสดีฮะน้องๆมาละเด็กตัดทุกท่าน ครับ เฮ้ยโห ohana ครับ ohana ครบรอบแปดปีสิครับสวัสดีครับพี่นะครับวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวรอสักเย็นๆก็ได้ตอนนี้น่าจะยังไม่หิวกันหรอกเดี๋ยวทำซอยซูให้เคนะ
โอ้โห
นะชอบเลยดีแบบอาหารดิบๆอย่างเงี้ย
แต่ช่วงเนี้ยผมต้องกินสุกๆพี่
บาร์ เอ้ยแต่มีพี่พี่พี่มีหม้อสุกี้ให้ด้วยแบบว่าสามารถ
อ่า จุ่มแจ่ว
ใช่จุ่มให้สุกแล้วก็กินได้พี่มีให้สองแบบแต่ว่าเดี๋ยวก็อาจจะรอหน่อยครับเพราะตอนนี้ยังเพิ่งบ่ายสองเพิ่งถ่ายคลิปเสร็จน่าจะยังไม่หิวกันนะสักกี่โมงดีพี่ดิมสี่โมงไหม
ประมาณสักสี่
เออก็แบบข้าวเย็นนะเนาะ
ตอนนี้เพิ่งกินข้าวกันด้วยพี่
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวพอถ้าเกิดทำให้กินตอนนี้เดี๋ยวจะไม่จอยกัน นี่นะครับผมนะวันที่ถ่ายอยู่สิบหกกันยานะครับผมหวยออกหกศูนย์แปดหกหกสองนะครับผมล่างออกสามเจ็ด
ครับผมว่าผมฝันว่าสองเจ็ดพี่ฝันว่าเปิดหนังสือพิมพ์ดูอะหวยออกสองเจ็ด
อืม อุ้ยมันบวกหนึ่งลบหนึ่งไงแต่ว่ามันบวกบวกตัวหน้า
เออ เออ
<laughs> ของกูกูเล่นอันนี้ไว้ไปเล่นไว้ในนก plus ห้าใบทั้งตับเลย ทั้งตับเลยไม่ตกเลย กูคิดในใจกูยังแทงผิดเลยนะ
อืม
จริงเราไม่แบบไม่เคยถูกหวยเลยนะแต่เกิดมาพูดตรง
จริงเหรอแต่มันมีเคล็ดนะพี่ถ้าเราคิดว่าเราถูกอะมันจะเพิ่มโอกาสในการถูกพี่เหมือนกับว่าเหมือนเกมอะ
ๆอ่า
แบบว่าถ้าเราคิดว่าเราถูกอะ
ไม่ถูกงวดนี้งวดหน้าก็จะถูกงี้ป่ะ
อ่าผมผมคิดว่าผมถูกถูกรางวัลที่หนึ่งทุกๆงวดอะพี่
อ่า
ผมซื้อมาเนี่ยผมคิดว่าเอ้ยกูซื้อมานะกูรวยแล้ว
โอ้ย อ๋ออย่างนี้เขาเรียกว่ากำลังใจกันใช้ชีวิต
ใช่
<laughs> เออกูรวยแน่แหละแต่ว่า
กูรวยแน่
เออก็เสียใจกับคนที่ถูกกินเนี่ยนะจ๊ะส่วนใหญ่ก็ประมาณ
ใช่
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศนี้ก็ถูกกินอีก สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่
ถูกสักวันนึงนะครับผมขอให้เราเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นขอสักสามสิบล้านสักทีดิเหี้ย
เอาแค่แบบให้มันถูกสักสองพันบาทนี่ก็ก็บุญแล้ว
เอออ่ะโอเคไม่เป็นไรช่างมันเถอะไปเราจะทำอาหารอะไรกินหิวยัง สี่โมงกว่าละ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้องวันหน้าเอาใหม่เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับผม
เออมีคนร้องเพลงจีบสาว
อะไร
ยังละอ่อนและ
โอ้ยพี่ร้องเพลงจีบสาว
เขาบอกว่าร้องเพลงจีบสาว
เหรอ
โอ้
แต่สาวๆที่นั่งกันอยู่นี่คือมีแฟนกันหมดแล้วนะยกเว้นไอ้แหลน <laughs> ไอแลนโสดไอแลนโสด สองคนพอเอาอยู่เราสองคนเอาอยู่ไปครับผมวันนี้เป็นน้องดีมเป็นยุ่งอยู่ไหมยุ่งอยู่ไหม
ได้ได้ ยุ่ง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 เลยยุ่งเลยยุ่งเลยยุ่งเลย
ยุ่งยุ่งก็นั่งนั่งเลยนั่งเลยมึงนั่งเลย
ยุ่งเลยไปยุ่งเลยยุ่งเลย ยุ่งเลยยุ่งเลย
โอเคนะครับวันนี้น้องดีมพามาเดินตลาดช้อปปิ้ง
ครับผม
นี่ตลาดเดิมบ้านเราเนี่ยแหละ
ใช่ครับ
ก็ซื้อไม่เยอะหรอกครับผมเพราะว่าซอยจุ๊มันทำง่าย
ใช่
มันยากแค่แจ่วนะ
ของนิดนิดเดียว
อืมมันยากแค่แจ่วเดี๋ยว insert ไปเนาะ แต่ราคาแบบว่าซื้อโคตรเร็วอ่ะ
เดี๋ยวว่า
ใช่มีอันนี้ผักแก้มเป็นแตงกวาแล้วก็อันนี้ ถั่วแล้วก็เนื้อก็ดีโอ้ง่ายมากซอยจุ๊นี่คือแบบ <laughs> ทำเร็วกินเร็ว
ได้เดี๋ยวได้กินทำแค่น้ำจิ้มก็ได้กินแล้ว
ใช่โดยที่ไม่ต้องแบบเตรียมอย่างอื่นเลยเจ๋งนะเขาชอบจังเลยคนเขาคิดได้ไงวะนะ
ถ้าบ้านผมเนี้ยเกี่ยวข้าวมาปุ๊บเสร็จปั๊บเราก็ง่ายเลยซื้อเนื้อมาปุ๊บซอยซอยกินได้เลย
เอาละ คาโคงได้เลยแบบ
ใช่เมื่อก่อนจะเป็นอย่างนั้น
ใส่มีชอบอะชอบอาหารอีสานเพราะอาหารอีสานทำเร็วทำง่ายแล้วก็อาหารคลีนเยอะด้วย
ครับ
ใช่อาหารที่ไม่ผ่านวิธีไม่ผ่านน้ำมันอะ บายจ้ากลับแล้วเหรอ
โอเค
เที่ยวให้สนุกนะจ๊ะพี่กะไว้แล้วต้องเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นเหตุการณ์ที่ทุกคนมีธุระเหงาๆหน่อยนะจ๊ะทุกคน
มี
<laughs> เราเดี๋ยวซอยกันตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวพี่เตรียมเดี๋ยวเตรียมของนะจ๊ะแป๊บนึงเดี๋ยวนั่งซอยกันหน้าบ้านเลยล่ะนี่นะจ๊ะเราเตรียมตัวแหละหน้าบ้านที่เดิมที่เราอยู่ประจำนะจ๊ะเฮ้ยวันนี้ง่ายเว้ยคนน้อยด้วยแล้วก็ไม่ต้องทำเยอะแล้วก็เป็นอาหารที่ง่ายด้วย ให้หมูยอถือกล้องให้หน่อย
ถือไม่ดี แกง พี่ซอยเนื้อผมซอยเนื้อหรือพี่จัดผักยังไงดี น้ำจิ้มเราต้องทำแยก
เอ้ย เออต้องทำแยกสองถ้วยใช่ไหมดีมันต้องสอนพี่พี่ทำไม่เป็น
ใช่ครับ อ่าเราซอยเนื้อก่อนก็ได้
นะครับ
เนื้อเนื้อซอยจุนี่ต้องซอยแบบไหนครับน้องดิมรู้ไหม
เนื้อซอยจุนี่ต้องเงียบๆครับ
อ๋อเพราะว่า
อ่า
เฮ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันได้ตรงช็อตนี่แหละ
ชอบชอบ โอ้ถ้าพูดมานะ
มีส่วนไหนบ้างครับตอนนี้
อันนี้เป็นสามสิบกีบพันตับไม่สามสิบักีบ
คร บ สามสิบกีบมีส่วนเนื้อ
อันนี้ตับ
อ่า
แต่เนื้อส่วนไหนไม่รู้เอาซอยจุเอาไปซอยจุเขาก็จัดให้แบบนี้เลย
ใช่ อืม โอเคดี
โอเคครับ
สด
ครับผมอันดับแรกล้างมือก่อนครับ
ก็บอกว่าต้องหั่นตามหรือว่า หรือหรือไม่ตามลายเนื้อ
ตามหรือขวางเนี่ยผมจำ
เออ
จำสลับกันนะเหมือนกัน
เฮ้ยขวางเอ้ย
ขวางมันจะได้เคี้ยวง่าย อืม
หรือว่าต้องลองทำหั่นสักชิ้นหนึ่งแล้วก็ลองกินดู
ใช่ไหม
อ่าตัวฝักยาวเนี่ยอย่าไปหักมันนะ
ทำไมอ่ะ
มันจะสั้น
เฮ้
เอ๊ะกลายเป็นถั่วฝักสั้น
อ่า
หักแม่ง
เป็นใบอะไร เขาเรียกใบ อะไรสักอย่าง
ชิมดู
เอาครับผมจะชิมให้รู้ว่า
เว้ยพี่ปอบ
แบบนี้ใช่ไหม
อืม <laughs> พี่บอกเลย
พี่ปอบกับพี่ปอบ เฮ้ยกินของดิบ ขออภัยคนที่กินสุกด้วยนะจ๊ะ
ครับผม
กับพี่ปอบ
อืม
ดีมอยู่กับเรามานานแล้ว
ครับผม
เออ
อยู่มาตั้งนานแล้วนะนานจริงๆใช่นานจริงๆนะอยู่ตั้งแต่
ใช่ อยู่มาสามปีแล้วครับ
ออฟฟิศเก่าอะนะ
ครับ
ก็สามปีเป็นไงบ้างที่นี่ โอเคไหมแบบว่า
โอเคครับ
อืมเอาความจริงดิดิม
เออความจริง
ก็หัวหน้างานไม่ค่อยเท่าไหร่
อ๋อไอ้น้ำไม่ใช่กู
พี่เลย
แน่ คม
อ๋อคมแล้ว
คมเฉียบ
แล้วบอกไม่เล่น แล้วบอกคุยปกติ
เออว่ะ
นี่ผมซอยใหญ่ไปไหม
ใหญ่ๆหลายเลย
แบบ
หยำยาก
มันค่อยแบบ ไม่มันซอยบางๆแต่ว่าแผ่นมันใหญ่
อ่า
พี่เอามาเรียงให้
เขาเรียกว่าเต็มเนื้อเต็มเต็มคำดีแล้วพี่ดิวเป็นไงครับอยู่กับผมมากี่ปีแล้วนะพี่
สามปีครับ
สามปีเป็นไงบ้างความรู้สึก
เกลียดครับ
ถึงขั้นเกลียดแล้วนะ
เออแต่ว่าไอ้ดีมาดีเออมันมันแบบว่าเป็นคนที่แบบว่าการเข้าสังคมของดีมอะเก่งมาก
เอ่า
ใช่ เวลาแบบว่าดีมอยู่อยู่ในเวลากลุ่มคนเยอะดีมจะเป็นคนที่อ่าทำให้บรรยากาศผ่อนคลาย
entertain
ใช่เป็นคนที่แบบว่าถ้าไม่มีมึงคือกูต้องโดนแทน
ก็คือเขาดีตรงที่ผมโดนแทนแค่นั้นเอง
เครียดไหมเครียดไหมเวลาตัวเองโดนเยอะๆเครียด
เครียดเวลาแบบชอบถูกอำแบบว่า
มันมันก็หลากหลายอารมณ์ผมว่าก็ไม่ได้เอาเก็บไปคิดมากขนาดนั้น
พี่ก็พี่ก็เหมือนเองนั่นแหละพี่ก็โดนโดนเหมือนเองนั่นแหละไม่ต่างกันหรอก
อ๋อเขาก็เลยเอามาลงผม
เฮ้ยแต่กูน้อยนะกูไม่ค่อยไอ้นี่มึงนะเออ
แต่มาทีมาหนักมาหนักคนนี้มาหนักเลย
ส่วนใหญ่กูจะแกล้งมึงเรื่องงาน
ใช่
แต่ว่าดีส่งงานช้าอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็นี่แหละปกติหยอกกันสุดท้ายแล้วก็ไม่ได้จริงจังหรอกแผนกพี่อะดีทุกคนเสียอย่างเดียวเสียเรื่องเล่นมุกไม่มีใครดีสักคน ยันยันพี่เนี่ย
มันลวนไงหน้ากล้องมันมันลวนนะ
ผมลวนพี่ก็ลวน
ผมตื่นเต้นนะนี่ผมมือสั่นเลยพี่คิดดูดิ
เฮ้ยปลอมจัด นี่แหละก็ประมาณนี้ดีมน่ารักครับทุกคนดีมนี่น้องมันนิสัยดี
เดี๋ยวเสร็จรอบนี้เราก็ทำเจียวกันเลยก็ได้
ไม่เป็นไรซอยแล้ว
แล้วที่เหลือเราก็ค่อยแบบซอยหลังกล้องเราไปซอยกันหลังกล้อง
เออซอยเนื้อเหรอ
ซอยพี่
เอ๊ ล่อตูดกันซะแล้ว
หาจริงเชียว
หาจริงปะเนี่ยหมูยอ หมูยอหมูยอขำเข้าสังคมให้พวกพี่หรือเปล่า เฮ้ยเอาจริงแล้วมันจะเหมือนนี่ไปชาบู ใช่เพราะพี่มีถ้วย มีชาบู
เจียวร้อน
จิ้มจุ่ม
เออเออเจียวร้อนขาดแค่ใบ
เจียวร้อนใช่ไหม
ผมก็อยากจะพูดไทยเนาะ
เจียวหอนก็เป็นเจียวหอนดิเจียวร้อน
เจียวร้อนสวัสดีฮะน้องบรูไน
โอ้ยวันนี้หนูกินด้วยไม่ได้อะดิ
มีสุก
ไม่กินเนื้อ
หนูไม่กินเนื้อ
ลองหน่อยไหมสักหน่อยไหมสักหน่อย
ต้องลองเลยต้องลอง
ชิ้นเล็กเอาชิ้นเล็กๆดู
บางคนเขาแบบว่าไม่กินเพราะว่ากลิ่น
ไม่มีเลยนี่
เออบุญไนไม่กินมันนั้นไปกินชาบูกับบูไนแต่ว่าบูไนกินกินกินในหม้อเดียวกันได้นะแต่ว่าไม่กินไม่กินเนื้อ
ไม่ปกติปกเอ้ย เรื่องปกติไปกับแฟนนี่กินเนื้อไหมครับ
ไม่มีแฟน
เฮ้ย
อุ้ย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 
อ่าอ่า TikTok บูไนจะไม่กินครับ รีบรีบเลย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 รีบเข้าไปจับไปจอง เอออยากจะบอกว่าไอ้ดีมนี่ด้วยเว้ยไอ้ดีมเคยเปิดร้านนี่ด้วยป่ะกับเพื่อนป่ะ เปิดร้านอาหารอีสาน
ไม่ใช่ร้านเพื่อนพี่
เอาเหรอ
จริงๆเป็นร้านเพื่อนอยู่สารคามครับ
เอาเหรอ
แม่ขายอาหารอีสานลูกขายก๋วยเตี๋ยว
อืมพี่อยากสนใจอยู่นะร้านแบบว่าอยากเปิดทำร้านแบบว่าอาหารกลัวกลัวกลัวยุ่ง
ต้อง ต้องมีเวลา
เออถ้าใครรู้สึกว่าชีวิตตัวเองแบบว่าสงบสุขเกินไปเปิดร้านอาหาร <laughs> แล้วมึงจะรู้เลยคือชีวิตคุณจะใช่ชีวิตมึงจะไม่ว่างอีกเลย
ทำอาหารไม่ใช่ง่าย
โอเคเดี๋ยวรอแบบว่า warp ไปตอนซอยเสร็จเลยดีกว่านะ
ๆโอเคได้ครับ
มาสามสองหนึ่ง ทาดาโหโคตรเยอะ
สุดยอด
สุดยอดครับ
สองถาด
ดินเก่งมากไปต่อไปเราก็เดี๋ยวทำน้ำจิ้มกันพอไหม
พอครับ
เราจะทำขมกับทำเปรี้ยวพร้อมๆกันเลย
ข้าวคั่วเลยครับนิดหน่อย
รสดี
รสดี ว้าว
โอ้
ว้าว
อร่อยมากเลย
แซ่บแท้โอ้โอ้
อะไรน้ำปลา
น้ำปลานิดนึงก่อนพี่นิดเดียวเพราะว่าไอ้ตัวนั้นมัน
เค็ม
ผสมน้ำปลามาแล้ว
โอเคอะไรต่อ
จริงๆเขาใส่ไอ้นี่ด้วยนะอะไรนะเพี้ยเหรอ
เอาเพี้ยเหรอ
ใช่
แต่ไม่ใส่ก็ได้เหรอ
ใช่ครับไม่ใส่ก็ได้
เห็นที่คนอื่นทำมันดูน้ำเยอะอะ
อ่า
ทำไมนี้มันดูน้ำน้อยๆวะโอเคละอำลำเขาเรียกอำลำ
โอ้ยนี่ละของแท้
ใส่เลยไหม
ใส่เลยครับ
หนึ่งกำมือปะ
ป๊าด
มีปะ
สุดยอดครับ
อันนี้ได้ปะโคเลโคเล
โคเลพี่ใจ
โอ้ยแห้ง
แห้งผักเยอะ
เอออุ้ยต้องใส่อะไรอะไรที่เป็น
น้ำปลาจังหน่อย
ให้มันดูมีน้ำหน่อยนะครับ
โอเคเดี๋ยวมันจะเค็มไปพี่ ดีครับ
โอเค
ดีเลย
จบขมครับเสร็จแล้ว ต่อไปเป็นเปรี้ยวเฮ้ยไอเนี้ยเขาเขาเห็นเขาชอบเอาไปโรยตามแบบว่าเออ <laughs> อันนี้คืออยากสนุกแล้วนะทุกคน
อ่าจะได้แบบว่าสวยๆอันนี้ผมจัดการเลยนะ
จัดการเลย
เปรี้ยว
นี่ดูทุกคนเนี่ยเห็นเขาชอบทำกันอย่างนี้
ดูดีดูดี
เฮ้ยน่ากินจัด
อย่างกับชาบู
เออเออเชโด
เชโด
โอเค
ลูกเดียวพอไหมครับหรือว่าอีก
พอพอ
สัก
เปรี้ยวแล้ว
เปรี้ยวแล้ว
ส้มเลยโอ้
เลยครับ น่ากินอ๋อโอ้ย
โอ้ย
ของแท้
โอเคเสร็จแล้วไปตั้งโต๊ะกินกันครับไปไปที่โต๊ะกัน <laughs> ผักแก้มเยอะเลย
ใช่
โอ้ยทุกคนน่ากินมาก สดอ่ะ เฮ้ยใจเย็นนะ
ตอนแรกก็ไม่อยากกินแบบดิบหรอกพอเห็นอย่างนี้แล้วแบบว่า
นี่ไงเป็นชาบูไงที่ทำแบบ
เห็นอย่างนี้แล้วก็อยากแล้ว
มาเด้อกินเขา
กินข้าวกันนะจ๊ะวันนี้คนน้อยฮะตัวหารน้อย เฮ้ยนี่ทำคนดูหกล้มเลยเนาะ
เฮ้ยเจ็บไหมครับ
ให้ดูนะจ๊ะโหยิ่งใหญ่มากดีมนายคือ เอ็ม วี พี คลิปนี้
สุดยอดครับ
พี่ดีม เอ็ม วี พี
โอเคเฮ้ยคอมเมนต์กันเยอะๆนะจ๊ะ
นี่พี่จะไปทางสุกซะมากกว่าสามสิบกีบพันตับหมับเข้าให้เฮ้ย
เฮ้ยเข้าอ่ะ
สามสิบกีบพันตับหมับเข้าให้ว่ะ
รอคำนี้
อืมเฮียดิบๆไม่อร่อยว่ะ จ้า
หมับเข้าให้
อืม นี่นะครับก็คือแผนกตัดเราก็มีประมาณนี้แหละแล้วก็มีอ่าพาราพาราก็
เริ่มบอกข้าวเหนียว ข้าวเหนียวอ่ะ
เหมือนจะอยู่ในแผนกตัดด้วยนะเพราะว่าอยู่ในห้องตัดเยอะ <laughs> เยอะเหมือนกันนี่เดี๋ยวเราลองเนื้อต้ม
เฮ้ยยังท้อนะ
ขอลองแบบสุกโชว์นะจ๊ะขอจิ้มเปรี้ยวแล้วกันสุกอ่ะ นี่จ้ะหมับเข้าให้
หมูแบบนี้ มีเดียมเลย
เฮ้ย
เวลดัน
สุกก็สุกอร่อยกว่าว่ะ
ใช่เอาแล้ว
อืม
เอาชีพ
จิ้มกินไหม
ชีพมา
อ่า
มากินไหมจ๊ะ
ไม่ใช่
เฮ้ยจิ้มด้วยน้ำเปรี้ยวหรือขม
น้ำบอล
เปรี้ยวครับพี่
เติมน้ำมันมา
นี่ครับ
เอาไปชื่อไปไหน
สุกฮิตกว่าว่ะ
ขายดีอะพี่
ขายดีกว่าวะดิบดิบขายไม่ดีว่ะ
วันหลังเราไปซื้อเนื้อชาบูแล้วก็มา ดีง่ายง่ายกว่าเยอะ
เนื้อสไลด์
เออ
เนื้อสไลด์ดีกว่า
อืมเฮ้ยอันนี้อันนี้กินแบบสุกแม่งแปลกๆกว่าดี สามสิบกีบอ่ะ
มันต้องลวกพี่มันต้องลวก
อ๋อให้สุกไม่ได้
ใช่สุกไม่ได้สุกมันจะเหนียว
เออเฮ้ยกูว่ากู
เนื้อย่างขายดี
ไปนี่ดีกว่ามีเนื้อสไลด์ เอาไหม
เนื้อย่างขายดีมาก
สันคอหมูสไลด์เอาไหม
ใส่แล้วมันเนื้อ
เตาเนี่ยคือพระเอกเลย
เอากลายเป็นไอ้คลิปนี้กลายเป็นเตา
แล้วพี่ดิวพกมา
ก็ก็กลัวแบบไม่กินดิบกันเนี่ยก็เลย
ผสมผสาน
กินดิบแล้วมันไม่ค่อยถูก
อืม เวลา
ไม่ค่อยถูก
กินได้คำสองคำเหมือนกัน
มีคนเล่นไหม
อะไรนะ
ซอยซอยจุ
โอ้ยคนละมันคนละจุกัน อันนั้นอันนั้นซอยเงียบเจอสรุปแล้วก็คือซอยจุขายไม่ดีชาบูขายดีกว่า
ทำไมอ่ะ
มันก็เขากินสุกกันไงไม่ค่อยกินดิบกัน
อ๋อเหรอ
เออ
ผมก็กะมากินสุกนี่แหละ
มาดิ
ความจริงต้องมีใบมะกรูดนะน้ำอ่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่
พี่ใส่แค่
ตะไคร้ใบมะกรูดมันเป็นลวกจิ้ม
เอออ๋อมันเป็นแจ่วฮ้อน
ใช่ ใครทำแจ่ว
ดื่ม
โอ้อร่อยอร่อยแหละ
โอ้อร่อย
อ่าแอนเจอกินเนื้อสะดุ้ง
อำลำอ่ะ
กินได้ไม่เยอะ
อำลำเลยล่ะ
หนักเลยเหรอ
หนักเลยล่ะกินได้
เราเปิดของกินได้เราเปิดของ
กุ้ยหลายๆกุ้ยหลายๆ ขมขมขม ขมเกินเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เขาจะแปลงร่าง
ขมเกินเหรอ
ดี
อ่า โอ้ยดีเจ๊เจ๊ชอบขม
ครับ
ของตรงไอเอยเนี่ยเฟี้ยวสุดละ ตรงย่างเนี่ยเฟี้ยวสุดละ
หลายหลายเติมเลย
เจมา ชาบูชาบู เจมกินเจมกินดิบโชว์โอ้ยแต่ภาคเหนือเขาก็ดิบหนักกว่าอีกนะเขากินแบบมีลุงมีลูกพี่อยากกินลูกมากเลย
พี่เคยกินไหม
ไม่เคย
อร่อยมากเลย
อยากสักครั้งหนึ่งมันเป็นหมูใช่ไหมหมูดิบใช่ไหม
เป็นเลือด
เออเลือดหมูดิบ
ใช่
กินให้ดูหน่อย หมับเข้าให้จ้า
อืมอุ้ย ดูดิเขาอยากให้คุณอ่ะ
ว้าวเลยตอนนี้แบบเอ้ยคนกรี๊ดกันอยู่บ้าน
อุ้ยใส่ไฮไลท์ได้เลยนะ ลิ้นหวานเลย
สร้างอ่ะสร้างอาชีพ
คือเวลาถ้าเรากินของบางๆพี่ลิ้นเราจะหวาน
ผมมาโดนไม่กูเป็นคน
มันจะหวานเองแบบ
ผมจนหวาน
ใช่
จริงเหรอ
เขาเลยนิยมกินกับพวกเหล้าขาวพวกอะไรเงี้ย
อ่า
ใช่มันแบบตัดกัน
ดับคาวดับคาว
แล้วเอาข้าวเหนียวจิ้มมันเนี่ยนะโชยุ
อร่อย
จริงเหรอ
เหมือนปลาแซลมอนเลย
อุ้ยใช่ของติดใจตัวนี้ อยู่คนรับประกันไม่เคยกินเลย
จริงๆแม่งคือเหมือนแม่งเหมือนปลาแซลมอนไปเลย
ซิมเบิง ลองกินดู
ปลาแซลมอนมันเนี่ย
เออมันจริง
เฮ้ยเหมือนจริง
เหรอ
แค่มันไม่เหนียว
แม่งโคตรแปลก
เหมือนปลาแซลมอนเลย แต่ปลาแซลมอนจะเหนียวเหนียวนิดนึง
นี่จ้ะ
ไม่รู้อ่ะไม่รู้อ่ะ
อืม
เริ่มถูกใจเริ่มถูกใจ
จริงนะมึงผู้คิดค้นเองละ
ปลาแซลมอนอร่อยเออว่ะ
เหมือนร้านเหมือนร้านเลยนะ
เออนะ
แซลมอน
แซลมอนนี่ฮะ
ตรงนี้ได้ไหม
เขาบอกว่า เอ เอส เอ็ม อาร์ นี่คือที่นี่คือมันฮิตมากแบบ
number one กรอบกรอบกรอบอันนี้เราเก็บไว้เก็บไว้
จริง เรา เอ็ม วี พี น้อง สุดยอดเลยครับขอบคุณคุณนุนะครับผมที่ทำให้พวกเราอ่ะมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรี ไปพร้อมๆกันนะครับผม อ่า ขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณนะจ๊ะ
ขอบคุณครับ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 แบสบ๊อบ
ทำไมมันหกขนาดนั้นนะลูก
ทำไมมันหกขนาดนี้
ทำไมมันหกขนาดนั้นนะลูกอัปเดตใหม่อีกอันหนึ่งก็คือ
อาบน้ำแล้วก็พอกตัวด้วยพอกด้วยข้าว
อืม ลูกชายของเราก็คือสามารถกินข้าวได้แล้ว
เมื่อวานเมื่อวานนี้จะได้
อันนี้ไม่ได้กินข้าวอันนี้อาบข้าว
พอกตัวอยู่
ใช่พอกตัว อืมน่ารักจัง น้าเอ๋
เขากำลังโมโหหิวอยู่
หมับก็ให้ เฮ้ งำงำ
มีตอนมันเข้าดัง
สุดยอดเก่งมาก
นี่อยู่ในลำคอนี่กองนึง
นี่อยู่ใต้คอนี่ นี่อยู่ใต้คอ
แต่ปกติก็นั่งเก้าอี้แหละ
ใช่
วันนี้นั่งหิวมากเลย มันป้อนไม่ทันเลยเบียด
เอ๊ะหิวมากจริงก็เชื่ออยู่นะดิ หิวจริง
อย่างเงี้ยทุกวัน
จริงถ้ากินทางหูได้ก็กินแล้ว ดูดน้ำเป็นด้วย
กำลังหัดดูดมันดูดแบบไม่คล่อง
จวบจวบลูกจวบจวบแต่ก็ดูดน้ำขึ้นอยู่นะ นั่นไงเก่งจ้า
เห็นไหม
เลอะยันเลอะยันตะตุ่มกินข้าวเลอะยันตะตุ่ม
ได้อาบน้ำแบบว่าทั้งคนอุ้มคนกิน
ป้อนบ่ทัน
แซ่บ มันแซ่บมาก
อุ๊ยอร่อยนะข้าวดิกอะ
ถึกใจ
ขอตัวไปกินข้าวก่อนครับ
ครับผม